ลักษณะของต้นทุเรียนเนี่ย
ครับ
จะเป็นการเสียบยอดดินที่จะเพาะปลูกนะครับทำให้มันนิ่มเพื่อว่ารากเขาจะได้กระจายได้ขยายไปได้ง่ายสามปีแรกเนี่ย
ครับ
ทำโครงสร้างต้นให้แข็งแรง
ครับ
เน้นปุ๋ยสูตรที่มีแคลเซียมสูงนะครับนะถ้าเป็นวิธีอินทรีย์ก็คือนะใช้ปุ๋ยอันค้างคาวขี้ค้างคาว
ครับ ครับขี้ค้างคาว
นะครับนะช่วงที่ดอกทุเรียนจะผสมเนี่ยคือช่วงหกโมงเย็นถึงประมาณสองทุ่มถ้าจะเริ่มปลูกใหม่
ครับ
แล้วก็มีพื้นที่เนี่ยให้เตรียมพื้นที่เลยสิบคูณสิบ
สิบคูณสิบนะครับ พื้นที่ในการปลูก
สิบคูณสิบ
สวัสดีครับ เพื่อนๆชาวเกษตรสัญจรครับ ตอนนี้มาถึงขั้นตอนการปลูกทุเรียนแล้วครับ วันนี้พี่ซองจะมาสาธิตการปลูกทุเรียนตั้งแต่ลงดินเลยนะครับ โดยเริ่มที่กล้าก่อนครับ
ต้นต้นกล้าทุเรียนนะครับลักษณะของต้นทุเรียนเนี่ย
ครับ
จะเป็นการเสียบยอดต้นพันธุ์ที่ดีนะต้นที่ที่ปลูกแล้วเอารากเนี่ยควรจะเป็นทุเรียนภูเขาหรือทุเรียนป่าต้นนี้นะครับนะมาจากจันทบุรีทุเรียนป่าคือทุเรียนที่เม็ดโตมากเพราะว่าเขามีหน้าที่ในการที่ผลิตต้นตออย่างเดียว
แล้วไอ้พวกสายพันธุ์ก้านยงก้านยาวหมอนทองเนี่ยมันมาจากไหน
เริ่มต้นนะครับก็คือเป็นแหล่งที่มีชื่อเสียงนะครับยกตัวอย่างเช่นทุเรียนนนท์อะไรต่างๆนะครับนะสวนเขาก็จะตัดยอดเอามาเสียบบนต้นตอนะครับนะ
ครับ ครับ อ๋อ
วิธีการก็คือพอเขาเพาะเม็ดเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมาเสียบยอดเขาก็จะตัดตรงนี้แล้วก็เอายอดมาจากต้นทุเรียนที่ออกลูกแล้ว
ครับ
ที่แข็งแรงแล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่ดีนะมาเสียบยอดเห็นไหมครับข้อดีของการปลูกทุเรียนโดยใช้ต้นพันธุ์ที่ไม่สูงเกินไปเนี่ยคือรากที่อยู่ในถุงดำเนี่ยเขายังไม่ขดมากเกินไปถ้าเป็นต้นใหญ่ๆต้นสมบูรณ์ต้นงามมากเนี่ย
ครับ
รากเขาจะขดอยู่บนข้างในตรงนี้นะถ้าเป็นต้นเล็กๆเนี่ยพอไปวางบนหลุมเนี่ยก็ก็คลุมดินอะไรปกตินะครับเนี่ยแหล่งที่แนะนำนะครับก็คือที่จังหวัดจันทบุรีตรงนั้นเนี่ยก็จะมีสถานีวิจัยพืชสวนจันทบุรี
ครับ ครับ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นแหล่งการพัฒนาควบคุมแล้วก็วิจัยเพาะปลูกทุเรียนซึ่งทุเรียนที่เป็นพันธุ์ดีๆพันธุ์หายากเนี่ยก็จะไปรวบรวมไว้ที่โน่นแล้วก็ไปขยายพันธุ์นะ
ครับ ทีนี้ก็มาดูสภาพพื้นดินแล้วก็สภาพทั่วไปของพี่ซองที่สวนเอเดนเนี่ยครับ
ครับ ครับ ถ้าถ้าดูลักษณะดินนะครับนะ
อ่าทีนี้ ครับ อันนี้ลักษณะดินนะครับอ่าลักษณะดิน
ดินเป็นสีแดงนะครับนะ ดินสีแดงที่นี่เราเรียกว่าดินชุดปากช่องนะครับ
ดิน
ดินชุดปากช่องเนี่ยจะจะเป็นสีแดงนะเป็นลักษณะเด่นของดินที่นี่ทำให้เกิดรสชาติเกิดกลิ่นเกิดสีต่างๆที่ที่สมดุลการเตรียมพื้นดินก็คือทำให้มันเป็นพื้นราบที่สะอาดสิ่งสำคัญก็คือดินที่จะเพาะปลูกนะครับทำให้มันนิ่มทำให้นิ่มเพื่อว่ารากเขาจะได้กระจายได้ขยายไปได้ง่ายดินที่ติดมากับต้นทุเรียนที่เราเตรียมไว้เนี่ย
ครับ ครับ
เขามี แร่ธาตุมีความนิ่มมีสารอาหาร
ครับ
เพียงพอสำหรับการเจริญเติบโตและที่เหลือก็คือการการใส่ปุ๋ยใส่อะไรต่างๆในช่วงของการเจริญเติบโต
ครับ
ที่ที่พี่เล็กทำก็คือนะ ขุดดินนะครับนะขุดดินขุดข้างๆเพื่อพูนขึ้นมานะ
ครับ อ่า ขุดข้างๆพูนขึ้นมา
ครับ พูนขึ้นมาแล้วโกยดินขึ้นไปนะครับนะ สิ่งที่สำคัญก็คือนะ ถ้าพื้นดินตรงนั้นเป็นดินใหม่เห็นไหมร่องกลางๆรอบๆนะครับตรงนี้แหละครับคือการกักเก็บน้ำเพื่อไปเลี้ยงเลี้ยงต้นที่อยู่ตรงกลาง
นี่นะครับ
ร่องร่องตรงนี้นะครับ
อ่าครับ พี่ซองครับ พอเราเอาต้นทุเรียนลงดินแล้วเนี่ย
ครับ
หลังจากนี้เราเราจะดูแลยังไงต่อไปครับ
ดูแลง่ายสุดเลยก็คือทำให้เขา
ครับ
มีชีวิตรอด
ครับ
ง่ายสุดเลย
อืม
นะครับนะ
มีชีวิตรอด
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเน้นปุ๋ยเน้นสูตรเน้นอะไรต่างๆเลยเพราะว่าวัตถุประสงค์ของช่วงแรกก็คือสามปีแรกเนี่ย
ครับ
ทำโครงสร้างต้นให้แข็งแรง
ครับ
เน้นปุ๋ยสูตรที่มีแคลเซียมสูงนะครับนะถ้าเป็นวิธีอินทรีย์ก็คือนะใช้ปุ๋ยอันค้างคาวขี้ค้างคาว
ครับ ครับ ขี้ค้างคาว
นะครับนะ
แล้วมาถึงเคล็ดลับการผสมเกสรของสวนเอเดนแล้วครับ ไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนครับ ทำยังไงครับพี่
ครับ มีสองวิธีครับนะวิธีแรกมีผึ้งไปเป็นตัวช่วยในการผสมตามธรรมชาติอันนี้คือดอกทุเรียนเขาจะคว่ำลงแบบนี้นะครับนะ
ครับ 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 ครับ
ตรงกลางนะครับตรงกลางเนี้ยเขาจะเป็นเกสรตัวเมีย
ครับ
รอบๆเป็นเกสรตัวผู้นะครับช่วงที่ดอกทุเรียนจะผสมเนี่ยคือช่วงหกโมงเย็นถึงประมาณสองทุ่มช่วงนั้นอ่ะเป็นช่วงที่เขาจะมีมีน้ำหวานออกมาน้ำหวานตรงนั้นนะครับเป็นน้ำหวานที่ล่อผึ้งมาช่วยผสมนะผึ้งเขาก็จะบินจับเกสรตัวผู้ตัวเมียต่างๆนะครับนะแต่วิธีนั้นอาจจะไม่สามารถทำให้เกิดการผสมทุกรังไข่หมอนทองเขาจะมีอยู่ห้ารังไข่
อืมครับ ครับ
หรือห้าภูวิธีช่วยผสมก็คือเราใช้พู่กันพู่กันทาสีอ่อนๆบางๆเนี่ยนะ
ประมาณ
สักฝ่ามือ
อ๋อ อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ฝ่ามือครับนะ
อ๋อทาสี
ผสมก็คือปาด เกสรตัวผู้จากด้านนอกเนี่ยปาดเข้าไปเจอตัวเมีย
ครับ
ปาด ซ้ายขวา หน้าหลัง
อื
ให้ครบสี่ด้าน
มครับ ครับ
ความสำคัญคือต้องต้องทำในช่วงหัวค่ำ
อืม
เพราะเป็นช่วงที่เขามีน้ำหวานนะครับนะ
หกโมงเย็นถึงสองทุ่ม
ประมาณครับ
อันนี้จะส่งผลอะไรครับพี่
ให้ลูกนั้นอ่ะมีห้าภู
อืม
ถ้าเป็นมาตรฐานส่งออกนะฮะจะต้องมีห้าภู
ครับ เพื่อนๆครับ หลังจากที่เราไปดูขั้นตอนการปลูกตั้งแต่เริ่มต้น ตอนนี้เราจะมาดูต้นที่สมบูรณ์ของสวนที่นี่นะครับ ว่ามีลักษณะยังไงแล้วก็มีการดูแลยังไงบ้าง ต้นนี้ประมาณกี่ปีแล้วครับพี่
ต้นนี้อายุประมาณ สิบห้า ปีครับเป็นต้นแรกๆที่เอามาทดลองปลูกไม่ใช่ต้นที่ที่สวยที่สุดเพราะตอนเริ่มปลูกเนี่ยยังไม่ค่อยมีประสบการณ์ไม่มีความรู้นะก็ทดลองไปนะแต่สิ่งที่ได้จากต้นนี้คือโครงสร้างที่ดีนะ
ครับ ครับ อืม
กิ่งของทุเรียนเนี่ยเราทำให้เขายาวที่สุดแข็งแรงที่สุดนะถ้าดูเพราะว่าเขาออกลูกใต้ท้องกิ่ง
ครับ อืม ครับ อา ใช่
แบบนี้ครับนะถ้าจะเริ่มปลูกใหม่แล้วก็มีพื้นที่เนี่ยให้เตรียมพื้นที่เลย
ๆ ครับ
สิบคูณสิบ
สิบคูณสิบ นะครับ พื้นที่ในการปลูก
สิบคูณสิบอ่าทำไมต้องเป็น สิบคูณสิบ ของผมคือทุเรียนต้นที่หนึ่งพี่หนงคือทุเรียนต้นที่สอง
ครับ ครับ
นะ ต้นตรงนี้ครับนะให้มันยื่นออกไปอีก สี่เมตร หนึ่ง สอง สาม สี่ จริงๆเขายืดได้กว่านี้นะครับนะ
ครับ
ขั้นต่ำเนี่ยคือ สี่ เมตร พี่หนงยื่นมาอีก สี่ เมตรใช่ไหม
ครับ
ไว้ตรงกลางพื้นที่ตรงกลางเพื่อให้
ครับ อา
เราสามารถเข้าไปดูแลได้อีก
ครับ
สอง เมตรอ่าแบบนี้ครับถ้าดูถ้าดูทรงเนี่ย
ครับ อ๋อ ครับ
ดูแนวก็คือตรงการทำให้มันตรงเนี่ยหมายความว่าเราสามารถจัดการเรื่องของวัชพืชการขนส่งการให้น้ำการอะไรต่างๆเนี่ย
แนวนี้ใช่ไหมครับพี่
ได้ นะ
กล้องเดี๋ยวกล้องจะไม่หันมา
ถ้าถ้าดูแนวแนวต้นทุเรียนเส้นนี้อันนี้
อ่า แนวต้น
อันนี้เป็นเส้นตรง
แต่ละต้นก็คือเราต้องวัดระยะห่างตั้งแต่ตอนเริ่มปลูกเลยใช่ไหมครับพี่ว่า
ใช่ครับวางผังตั้งแต่เริ่มต้น
วางผังแต่เริ่มต้นเลยก็คือ
ใช่ครับ
สิบคูณสิบไปเรื่อย
สิบคูณสิบเคยมีน้องคนหนึ่งมาถามบอกว่าพี่ปลูกตั้งห้าหกสิบไร่ผมอยากปลูกแบบนี้แต่ผมมีที่เพียงแค่สองงานคำถามนี้สำคัญมากไม่ว่าจะมีที่เท่าไหร่มีสองงานสองไร่ยี่สิบไร่สองร้อยไร่ สองพัน ไร่นะอยู่ที่ลงมือทำถ้ามีสองงานเราสามารถสร้างให้มันเป็นแนวตั้งเราก็สามารถให้มันเป็นสองไร่ได้หรือปลูกพืชที่มันมีมูลค่าสูงเราอาจจะสามารถทำเงินได้มากกว่าคนที่มีสองไร่หรือว่ายี่สิบไร่ได้
ครับ
ถ้าปลูกพืชที่ถูกในเวลาที่ใช่อันนั้นแหละจะทำให้เกิดความสำเร็จ
อืม
นะครับ
และนี่ก็คือเคล็ดลับดีๆจากพี่ซองนะครับ เป็นประสบการณ์ตรงเลย ประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปีในการปลูกทุเรียนและพืชอื่นๆนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ซองมากเลยครับ
ครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากเลยครับ สำหรับเพื่อนๆเกษตรสัญจรนะครับ ความรู้ดีๆเกี่ยวกับการเกษตรอยู่ในช่องเกษตรสัญจรครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อๆไปครับ วันนี้ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ